สติกเกอร์นี่เขาติดหุ้มให้หมดเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับเนี่ยเราพับครับ
อืม
ใช่ครับเราพับขอบ ครับผมเนี่ยพับขอบหมด คืออันไหนที่เราพับได้เราจะพับ
อืม
เราจะไม่ปล่อยแบบขอบอย่างนี้ใช่ครับผม
อ่าฮะ ค่ะ
ใช่ตามสบายครับผมเชิญดูเลยครับ
ข้างในก็ติดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยหมดแล้วครับอันนี้ผมเริ่มจากข้างหน้าจะให้ลูกค้าเลยคือไอ้ตรงนี้เราติดเป็นชิ้นฟิล์มด้านเห็นไหมครับ
อันหนูมาเปิดดูข้างใน อืม
จะไม่ใช่ฟิล์มเงาใช่ก็คือตามผิวของเขาเลย
อือฮึ ค่ะ
ตรงนี้เงาเราถึงติดเงา
อืม
ไดมอนด์ทุกชิ้นเราติดหมด
ค่ะ
ครับผม
โอเค ไฟด้วยใช่ไหมคะ
เรียบใช่ครับผมคำว่า full set คือทุกชิ้นเลยครับผม
อ๋อโอเค
เอาเวลาครับ
อ๋อมือจงมือจับนี่ติดหมดเลย
ขอบตรงนี้บนล่างติดหมดครับ
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรลูกค้าไปใช้บริการร้านอื่นเวลาเขาฉีดน้ำอะไรเงี้ยเขาไปล้างครับแต่ให้ลูกค้าบอกว่ารถเราติดฟิล์มมา พอติดฟิล์มมาอย่าใช้ปืนแรงดันเพราะว่าพอเขาฉีดเข้าไปเนี่ยมันมีโอกาสที่ว่าฟิล์มจะเด้งขึ้นมาได้ครับผม
อันนี้เฉพาะ2 อาทิตย์แรกหรือว่าตลอดเลยคะ
ตลอดเลยครับผมแต่ว่าคือฉีดอย่าฉีดจี้แค่นั้นเองฮะคือฉีดแล้วฉีดกว้างๆซึ่งปกติแบบเนี้ย
ก็คือ อ๋อ
เราใช้น้ำเปล่าล้างได้เลย
ก็คือถ้าอยู่บ้านก็ใช้น้ำเปล่าล้างได้เลย
ใช่ครับล้างแล้วก็เช็ดได้เลยทำความสะอาดได้เลย เพราะว่าเราไม่โดนเนื้อสีอยู่แล้วเราโดนผิวที่เป็นฟิล์ม
อืม
ครับผม
แล้วถ้า
ชิ้นนี้มือเปิด ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ ชิ้นนี้นะครับ
ค่ะ
จอยตัว V
ค่ะ
หน้าจอ2ชิ้น
ค่ะ
ที่เป็นสีดำ piano black ทุกจุดครับผมลายไม้ติดไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ครับผม สแตนเลสอันนี้ครับผม
อ๋อโอเค
ใช่ครับคุณลูกค้าครับผม อันนี้ก็เหมือนกันนะคุณลูกค้าผมเบิ้ลไว้คือ14วันก็เดี๋ยวมาแกะออกได้
ได้ค่ะ
ครับผม
ก็จะเป็นปุ่มเข้าเมนูเนาะแต่ถ้ากดไปเลยก็จะเป็นถ่ายภาพนิ่งด้านหน้าด้านหลังแต่จริงๆไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่มือถือจะเร็วกว่า แล้วก็ปุ่มที่2จะเป็นปุ่มหยุดบันทึกหยุดบันทึกปุ๊บกล้องจะร้องติ๊ดๆอย่างนี้แล้วก็กระพริบเนาะกดปุ่มแรกจะเป็นการเข้าเมนู ก็คือตั้งค่าต่างๆครับลูกค้าอันนี้อยู่ในมือถือทั้งหมดเลย แล้วก็ปุ่มกลางจะเป็นปุ่มล็อกไฟล์ล็อกไฟล์นี่คือปกติถ้าตัวกล้องได้รับแรงกระแทกเวลาเราขับเนี่ยหรือมีอุบัติเหตุอะไรเงี้ยนะตัวกล้องจะล็อกไฟล์อัตโนมัติอยู่แล้วแต่ว่าเรากดล็อกตรงนี้ก็กดได้เหมือนกัน ไม่ต่างกัน แต่จริงๆมันอัตโนมัติอยู่แล้วไงจริงๆไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกัน อันนี้จะเป็นไมค์เปิดปิดไมค์ เราอยากให้เสียงพูดเข้าไปก็เปิดได้เลยเนาะเปิดอยู่เฉยปิด แล้วก็อันนี้จะเป็นสลับเปลี่ยนเป็นกล้องหลังกล้องหน้า กล้องหน้าอย่างเดียวกล้องหลังอย่างเดียว อันนี้คือเปลี่ยนดูเฉยเนาะแล้วก็ Wi-Fi ใช้ลิงก์กับมือถือครับกดปุ่มเนี้ยกดค้างแป๊บหนึ่ง แล้ว Wi-Fi ตัวกล้องก็จะ on ออกมา แล้วก็จะมีชื่อ Wi-Fi ครับ password บอกอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวลูกค้าลิงก์กับมือถือเดี๋ยวลูกค้าดูตรงนี้ก็ได้ มันจะมีชื่อ Wi-Fi ไว้อยู่